ฟีเจอร์ CDR หรือว่า Call Log ที่เรารู้จักกันนะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์บันทึกรายละเอียดการโทรนะคะ โดยที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการโทรผ่านระบบ Yeastar P-Series ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่บันทึกการโทรเข้าโทรออก การล้างบันทึกนะคะ การดูบันทึกไปจนถึงการดาวน์โหลดบันทึกการโทรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การดูตัว CDR หรือว่าการดูบันทึกการโทรกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ หลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่ Report and Recording ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ CDR ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้า CDR แล้วนะคะ ส่วนแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกรองขั้นพื้นฐานด้านบนตรงนี้ค่ะ จะใช้สำหรับทำการเรียกดูบันทึกการโทรได้แบบเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ เมนูแรกค่ะจะเป็นในส่วนของ Time ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดของบันทึกการโทรที่เราต้องการเรียกดูค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกแบบสำเร็จก็ได้นะคะ ที่ระบบได้ทำการเซตไว้ให้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบ today นะคะ ก็คือดูเฉพาะของวันนี้นะคะ หรือว่าดูของเมื่อวาน ดูของ 7 วันที่แล้วนะคะ ดูของ 30 วันที่แล้ว หรือว่าดูของภายในเดือนนี้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าถ้าหากเราต้องการที่จะ custom เองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการที่จะดูบันทึกการโทรของวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม เราก็สามารถมาเลือกเองได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะระบุช่วงเวลาด้วยนะคะ เพื่อให้มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ select time ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการระบุช่วงเวลาที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็คลิกที่โอเคค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ call from นะคะ ตัวนี้เราสามารถใส่ชื่อหรือว่าหมายเลขของผู้โทรที่เป็นต้นสายได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราต้องการจะดูว่าเบอร์นี้เนี่ยเขาได้มีการโทรไปหาใครบ้าง หรือว่ามีประวัติบันทึกการโทรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สามารถมาใส่หมายเลขตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นชื่อผู้โทรก็ได้นะคะ ในส่วนของ call to ก็จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสายที่เป็นปลายสายนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ status นะคะ ตัวนี้เราสามารถดูได้ว่าภายใต้การติดต่อทั้งหมดเนี่ยมีเบอร์ไหนที่ไม่ได้รับสายบ้าง หรือว่าติดอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง status เนี่ยก็จะมีเราสามารถเลือกดูได้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าเลือกดูเฉพาะสายที่ถูกรับทั้งหมด หรือว่าเลือกดูเฉพาะสายที่ไม่ได้รับ สายที่ติด busy สายที่โทรไม่ติด หรือว่าสายที่มีการฝากข้อความเสียงทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกรองเบื้องต้นนะคะ ต่อมานะคะจะมาดูกันที่ตัวกรองขั้นสูงกันบ้างนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกรองตัวบันทึก CDR ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ไอคอนที่คล้ายๆกับรูปนาฬิกาทรายสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ เมื่อหน้าต่างฟิลเตอร์ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเห็นในส่วนของ time call for แล้วก็ call to นะคะ ตรงนี้จะคล้ายๆกับในส่วนของตัวกรองพื้นฐานที่เราได้พูดไปนะคะ ทีนี้เราก็เลยจะมาดูกันที่ตัว extension group กันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราเนี่ยจะดูบันทึกการโทรนะคะ หรือว่าตัว CDR เนี่ยของแผนกไหนในองค์กรนะคะ สมมติว่าต้องการที่จะดูของตัวแผนกเซลล์นะคะ เราก็สามารถเลือกที่แผนกเซลล์ได้เลยค่ะ ตัว CDR นะคะก็จะปรากฏบันทึกการโทรนะคะของแผนกเซลล์ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมานะคะถ้าเราอยากจะให้มันเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะคะ แล้วก็มาดูที่ Ring Duration ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะระยะเวลาที่โทรศัพท์ของผู้ใช้นะคะ ดังนะคะไปจนถึงตอนที่รับสายนะคะ ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Talk Duration นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ ระหว่างรับสายนะคะ ไปจนถึงวางสายเลย หรือว่าเป็นตั้งค่าระยะเวลาของการสนทนานั่นเองค่ะ ในส่วนของ Status ตรงนี้นะคะ ก็คือการเลือกสถานะการโทรนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตรงส่วนของตัวกรองพื้นฐานตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Communication Type ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเลือกประเภทของการโทรนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ ก็คือดูประเภทการโทรทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการโทรภายในนะคะ หรือว่าการโทรขาออกแล้วก็ขาเข้านั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ ID นะคะ ตัวนี้จะเป็นการระบุตัวเฉพาะสำหรับการโทรนะคะ ซึ่งในการโทรแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีตัว ID ที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูการโทรเฉพาะของสายนั้นๆนะคะ ก็สามารถเอาตัว ID นะคะมาป้อนใส่ตรงนี้ได้นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ trunk นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเลือก trunk ต้นทางหรือปลายทางที่เราได้ทำการโทรผ่านนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ PIN code นะคะ ตัวนี้เราสามารถกรอกรหัส PIN ที่มีอยู่นะคะ ซึ่งระบบเนี่ยก็จะสอบถามเฉพาะการโทรโดยใช้รหัส PIN นี้เท่านั้นนะคะ ก็คือว่ามีสายไหนบ้างนะคะที่ใช้ PIN นี้ในการโทรออกหรือว่าโทรเข้านั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ใส่ค่าของตัวกรองที่เราต้องการที่จะค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดปิดหน้าต่างฟิลเตอร์หรือว่าหน้าต่างตัวกรองตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการดูบันทึกการโทรทั้งหมดโดยผ่านตัวกรองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรายังอยู่ในหน้าของ CDR กันอยู่นะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดตัว CDR กันบ้างนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่ ดาวน์โหลด CDR ตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกจะเป็นการดาวน์โหลด all CDR นะคะ หรือว่าการดาวน์โหลดบันทึกการโทรทั้งหมดเลยนะคะ โดยไม่ได้ผ่านการกรองนะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็นการดาวน์โหลดฟิลเตอร์ CDR นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกดาวน์โหลดเฉพาะบันทึกการโทรที่เราได้มีการกรองเอาไว้นั่นเองค่ะ โดยบันทึกการโทรที่เราได้ดาวน์โหลดออกมาเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ CSV นั่นเองค่ะ
ในส่วนของการลบตัว CDR หรือว่าการลบบันทึกการโทรนะคะ ขั้นตอนค่ะก็ให้เราไปที่ตัว Report and Recording ค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ตัว CDR ค่ะ เราก็จะเห็นบันทึกของเราปรากฏอยู่ในหน้า CDR นะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถกรองบันทึกก่อนได้นะคะ เพื่อทำการคัดเลือกการโทรแบบเฉพาะเจาะจงในการลบค่ะ เราก็สามารถกรองได้ทั้งแบบตัวกรองเบื้องต้นตรงนี้นะคะ หรือว่าจะกรองแบบขั้นสูงตรงฟิลเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้บันทึกที่เราต้องการจะลบแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการคลิกที่ไอคอนรูปถังขยะตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการคลิกโอเคนะคะ เพื่อทำการยืนยันการลบค่ะ แต่ในกรณีที่เราต้องการลบบันทึกมากกว่า 1 บันทึกนะคะ ให้เรามาทำการคลิกทำเครื่องหมายถูกที่หน้าบันทึกที่เราต้องการจะลบนะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการคลิกที่ delete ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นวิธีการลบบันทึกทีละหลาย ๆ บันทึกนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลบบันทึก CDR หรือว่าลบบันทึกการโทรนั่นเองค่ะ
เพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของตัวฟีเจอร์ CDR เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าการล้างข้อมูลอัตโนมัติอยู่นะคะ ซึ่งตามค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะล้างก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีบันทึกการโทรถึง 200,000 บันทึกนะคะ เมื่อเรามีบันทึกการโทรถึง 200,000 บันทึกเนี่ยตัวระบบเนี่ยเขาก็จะทำการลบบันทึกการโทรที่เก่าที่สุดของเราโดยอัตโนมัติค่ะ แต่ว่าบันทึกการโทรที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะยังคงอยู่นะคะ โดยที่แอดมินเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนค่าสูงสุด หรือว่ากำหนดวันเก็บรักษาสูงสุดของตัวบันทึกการโทรได้เองนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวฟีเจอร์ CDR ค่ะ